สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoMotion วันนี้เราจะพาไปอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถ SUV ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดโลก และแน่นอนว่ารุ่นที่เรากำลังพูดถึงก็คือ Toyota RAV4 ปี 2025 ซึ่งในเวอร์ชั่นใหม่นี้มีการปรับปรุงทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้ใช้งานที่ต้องการความสมดุลระหว่างการขับขี่ในเมือง และความสามารถในการลุยทางนอกเมืองอย่างมั่นใจ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ RAV4 2025 ยังคงรูปลักษณ์แข็งแกร่งและทรงพลัง แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวทันสมัยขึ้นอีกระดับ ด้วยกระจังหน้าใหม่ที่มีเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ที่ดูสปอร์ตมากขึ้นพร้อมชุดกันชนหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูลงตัวและบึกบึนกว่าเดิม ตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีมากขึ้น รวมถึงสีทูโทนแบบพรีเมียมที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง ในส่วนของภายในห้องโดยสารโตโยต้ายกระดับความพรีเมียมด้วยวัสดุหุ้มเบาะและแผงคอนโซลที่ใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแบบ soft touch และแผงหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วใหม่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นคือระบบปรับอากาศแบบ Climate Control แยกอุณหภูมิซ้ายขวาและการชาร์จไร้สายที่ชาร์จได้เร็วกว่าเดิม รวมถึงระบบเสียง JBL รอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงระดับพรีเมียม มาดูเรื่องขุมพลังกันบ้างครับ RAV4 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันล่าสุด Dynamic Force ขนาด 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 219 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 8 วินาที ประหยัดน้ำมันถึง 21 กิโลเมตรต่อลิตรอีกทั้งยังมีรุ่น Plug-in Hybrid หรือ RAV4 Prime ที่มีพละกำลังกว่า 300 แรงม้า และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 60 กิโลเมตร เหมาะมากสำหรับผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการลดการปล่อยไอเสีย ระบบขับเคลื่อนก็ยังเป็นจุดเด่น โดยมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ปรับปรุงใหม่ให้การยึดเกาะถนนดีขึ้นในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะฝนตกถนนลื่น หรือเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Normal Eco Sport และ Trail Mode ซึ่งเหมาะสำหรับเส้นทางธรรมชาติ ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง RAV4 2025 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคันแบบ 360 องศารวมถึงฟังก์ชันใหม่ที่ชื่อว่า Proactive Driving Assist ที่ช่วยปรับความเร็วให้เหมาะสมตามสภาพถนนและการจราจร อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนสนใจก็คือราคาครับ ซึ่งแม้จะยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการในไทย แต่จากแนวโน้มในตลาดโลกคาดว่าราคาเริ่มต้นของ RAV4 2025 ในเวอร์ชันไฮบริดจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านบาท และรุ่น Prime น่าจะอยู่ราว 1.8 ถึง 2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและภาษีในแต่ละประเทศ ซึ่งหากเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะแล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง โดยรวมแล้ว Toyota RAV4 2025 คือ SUV ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างลงตัวที่สุดในยุคนี้ เหมาะทั้งสำหรับคนเมืองครอบครัวและผู้ที่รักการเดินทางยิ่งหากโตโยต้าประเทศไทยมีแผนนำเข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการในปีนี้ เชื่อว่า RAV4 จะกลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง AutoMotion ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ